สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาเข้าป่าค่ำค่ำจ้ะ ทุ่มครึ่งแล้ว นาเพิ่งไปประชุมผู้ปกครองโรงเรียนน้องแทมมา เบาโดดโดนห้องกะสิแล้วจ้ะพี่น้อง ก็เลยเฝ้ามา ย่านเห็ดเป็นเท้าย่านเห็ดเป็นบานโกน เนี่ย เห็ดมันกำลังขึ้นไง จะบอกให้มันหันได้ไงได้บาน นี่เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ใหญ่ไหวอีหลีก่อเห็ดนะ เนี่ย นี่จ้ะอีกดอกหนึ่งนะพูนอีกดอกหนึ่ง เนี่ยอีกดอกหนึ่ง อืม ใหญ่ไหว อีหลีเนี่ยโอ้ยอันนี้ หัวเพิ่นไปได้บุ อันนี้ก็บ่แม่นนาสิแมนบ่พี่น้องแมนอีหลีก่อ นี่ก็ใช่ พี่ ลีอยู่ปานใดก็เห็นเด้อ จ้าอี นี่ โอ้นี่ ลูกน้อยๆอีกสองวันเจอกัน นี่ซิลีอยู่จังใดก็เห็น ตั้งใจมาส่องคักๆเนาะ นี่ เราจะไม่ให้เห็ดบานนะคะทุกคน อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ บานได้บานหรอก จะมาจอบเอาบ่อยๆเลย ตอนแรกกะว่าจะไปส่องมึง หาปลาบึบักหลิงง้อนเบิงปลาหลิงง้อนมาซ่าน ห่วงเห็ด ย่านเห็ดบาน นะเบิ่งแด้อุ้ย ก็ออกคักอีหลีก็ละ เฟีย นนนอีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน อืม ว้าตรงนี้สี่ดอกค่ะทุกคน ว้า นี่ อยู่ใต้ไม้เนี่ย เนี่ย นี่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  อันนี้ก็ใช่ สร้าง ขาน้อยกว่าหมู่แท้นี่นะ นี่อีกหนึ่งดอกค่ะทุกคน นี่ มุดอยู่ใต้ขอนไม้เลย นี่อ่ะ กำลังสวยเลย นี่อยู่พี่ ก็มีขึ้นมาฮอดเทิงพี่ แต่ขามันไม่อ้วนนะตรงนี้นะ แห้งแห้ง ดินนะพี่น้อง ไม่มีความชุ่มชื้นเลย ดอกเหลืองนี่เอาไปอบ นี่ค่ะรายได้ค่ะทุกคน มันแลนเอาจวดๆแป๊บเดียว ครึ่งชั่วโมง เก็บเอาดอนเดียวนะจ๊ะ กลับบ้านแล้วค่ะทีนี้โอเคแฮมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย